สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมรถตัดอ้อยนะคะ วันนี้มาตัดแล้วค่ะ หลังจากที่ตีใบไว้เนาะค่ะเนาะ ก็จะมีคนงานด้วยกัน 3-4 คนด้วยกันนะคะ ขอเขี่ยใบอ้อยออก จากทางรถนะคะ การทำงานของชาวไร่ของเรา <laughs> ชาวไร่อ้อยของเรา เอาแข็งแรง แข็งแรง แข็งแรง มื้อนั้นไอ้จอดมาตีใบ มาถ่ายแล้ว เดี๋ยวต้องมาถ่ายตอนตัดจักหน่อย <laughs>
ไปเลย
มาแล้วค่ะ รถตัด ต้องไปดูฝั่งโน้นถึงจะเห็นนะคะ เขาจะตัดทีละแถวละแถวละแถว จะตัดไปครั้งละแถวนะคะ แล้วก็กวาดใบออก อันนี้ขึ้นตอนใดนี่ ตอนบ่ายบ่ ตัดมื้อนี้ขึ้นตอนบ่ายบ่นี่ อันน่ะ ตัดมื้อนี้ขึ้นตอนบ่ายบ่
ถ้ารถมานะ
ถ้ารถมา
รถบ่มาก็บ่ได้ขึ้น
เอามื้อนั้นเขาหว่านแหหนองนี่หรือหว่านแหหนองไหน
รถจะสิได้มาง่ายบ่
เออ เดี๋ยวมาชมรถตัดอ้อยกันนะคะ แล้วเขาก็จะเอามาวางไว้เป็นกองกอง ดูค่ะ มาวางไว้ วันนี้มาชมรถตัดอ้อยกันค่ะ วางแล้วค่ะ เสร็จแล้วหนึ่งแถวนะคะ นี่คือการประหยัด <laughs> ต้นทุนและประหยัดเวลานะคะ ในการทำ ฟังข้างล่างนั้นใช่คนตัดเอาบ่ นายอง เดี๋ยวรอชม เป็นรถตัดข้าวนะคะ ที่เราชาวไร่พอจะขวนขวายหาซื้อได้นะคะ ถ้าใช้รถตัดอ้อยราคา เสร็จแล้ว ขอถ่ายคลิปตัดอ้อยจักหน่อย <laughs> มื้อนั้นถ่ายตีใบไปแล้ว <laughs>
จะได้ก็แกงกำลังงาม
อ๋อ
มันง่อยแห้ง
มันล่มเยอะ
แล้วก็เอาไว้ให้เพิ่นซอยตัดเวลาตัดหัวงานหาหยังให้นะ
อืม
ก็เลยให้เรามาตัดแล้วเรา ตอนบ่ายเราก็ต้องไปรับลูกเราบ่ายสองบ่ายสามเราก็ไปรับลูกเรา
มัดเท่าใดนั่นจ้างเขาตัดเป็นมัดอ่ะ
มา3 บาท 50
3 บาท 50
ครับ
อ้าว <laughs> ค่าตัดก็บ่แม่นน้อยๆบาทแล้วตัวนี้ค่าคนงานตัดอ่ะ
ไม่ มันไอ้ของบุกลุง คุณเขาจ้าง4 บาท
ว่า โอ้โหน่าเป็นตารับจ้างตัดอ้อยตัวสนะ
ไม่ ลุงตาน้องเนี่ยตาน้องจ้างมือละ400ตอนเนี้ย
ตอนเนี้ยจ้างป้านั่นบ่
เขาตัดอยู่ปลาคล้องตะขบอยู่ตอนเนี้ย
เหลือ
400น่ะ
โอ้ยเท่าใดก็ต้องเอาอะเนาะ
เออ
เฮ็ดแล้วเฮ็ดจังใด
โอ้
ทำไปแล้วปล่อยทิ้งไม่ได้อีก
ผมมีแล้ว ผู้ใดก็เอาบ่ทันเนาะ
เอาบ่ทันแล้ว พี่ใหญ่มาบ่อยเหลือเกิน ดูค่ะ เริ่มตัดอีกแล้วนะคะเนาะ ไม่กล้าเดินไปใกล้นะคะเพราะว่าแต่เขาก็ป้องกันดีอยู่ กลัวหินกลัวอะไรกระเด็นมานะคะเนาะ ถ้ามีก้อนหิน ติดสายพานขึ้นมาก็กลัวจะกระเด็นกระดอนมาหาเรา <laughs> ก็ชมภาพไกลๆเอานะคะ ก็จะมีคนงานรอเก็บ ลำที่ล้มด้วย แล้วก็เขี่ยใบออกด้วยนะคะ เพื่อจะไม่ให้ใบ ติด เยอะ อ้อย ที่ไม่สวยก็เพราะว่า พี่ใหญ่เขาเข้ามานะคะ ก็จะเป็นสภาพเช่นนี้นะคะเนาะ เอาลงอีกแล้ว เมื่อเต็มเราก็ต้องมาปล่อยเขาลงไว้ เดี๋ยว ถ้าหากว่า ตอนเข้ามาขึ้นถ้าหากว่า เรายังอยู่สวนผักอยู่ก็จะได้มา พาเพื่อนๆมาดูเขาคีบอ้อยขึ้นรถกันนะคะ ถ้ายังอยู่สวนผักอยู่ แต่ถ้าเรากลับบ้านไปแล้วก็ไม่ได้ดูแล้ว <laughs> ถ้าอยู่ไกลสวนผักก็บ่ได้มาทายหรอก พอดีว่าอยู่ใกล้ๆสวนผักพอดี
อืม
<laughs>
แกได้เก็บย่างแตง
ใกล้ละ ดอกบานแล้ว โอ้ยรายวันวันละเท่าไหร่นะยอง
400ค่ะ
400เหรอ
ใช่
โอ้ยว่าพ่อใหญ่หน่องจ้างคนตัดมือละ400เลยบ่ เอาหนีพ่อใหญ่กัน
ฮะ
เร่งเอาหนีพ่อใหญ่กัน
แมน
เร่งเอาหนีพี่ใหญ่
คนนี้ก็ได้
<laughs> บ่หนีบ่ได้แต่ละคนต้องช่วยเหลือตัวเอง
ได้ เราหนึ่งคนไม่ใช่มีหน้าที่เดียว
เออ
หลายหน้าที่
หลายหน้าที่เลยเรือ อ้าวตอนขึ้นอ้อยมีใครขึ้นมั่ง
เราก็ดูก็เท่าแก่นะ
แม่นบ่ว่าแล้วเชียว
จอดก็เป็นคนขับ
เออ
จอดก็คีบหนูก็เท่าแก่ก็ขึ้น
ว่าแล้วเชียวว่าเอ๊ะคล้ายๆน้าหยองนะขึ้นอ้อยคนนึงกันดอก เก่งจังเลย เก่งมากเลยค่ะเก่งมากเลยยกให้ยอดหญิง
บ่มีคนขึ้นซอยเราเนาะ บ่มีคนขึ้นซอยเรา ได้ขึ้นซอยเรา
ขึ้นอ้อยบน10 ล้อด้วยนะคะเป็นผู้หญิงแต่ว่าแกแข็งแรงมากขยันด้วยนะคะ มองมา มองดูไกลๆแปลงนั่นแปลงข้างทางนะว่าเอ๊ะน้าหยองแน่ๆเลยขึ้นอ้อย ต้องดัน
คนงานก็ ได้ขึ้นซอยเรา
เออ ได้ทุกหน้าที่
ฮะ
ทำได้ทุกหน้าที่เลย
ใช่
เอาอยู่ข้างในก็มีเหรอ
มีสองคนปวดข้างใน
อ๋อ
จับตั้ง
จับตั้งไว้
ใช้อ้อยร่มก็จับตั้งตั้ง
มัด
จับตั้งจับมัด
ติดไว้
ได้
เพื่อรถจะได้ไม่เหยียบตัดขึ้นรถได้หมด
ใช่
วันนั้นอาจารย์มาตีใบยังว่าอยู่โอ้ย ล่มเต็มเลยรถเหยียบอะไรไปด้วยมันแตกไหมเวลารถตีใบเหยียบอ่ะ
ไม่แตกหรอกรถมันคันใหญ่
เนาะ
มันมีใบอ้อย
วันนี้ไปตีทางไหนรถตีใบอ่ะ
มันมีใบอ้อยไม่ค่อยแตกหรอก
แล้วแปลงนี้แล้วเข้าแปลงไหนกันล่ะ
ว่าจะไปแปลงของพญายดอนน่ะ
อ๋อเข้าของผู้ดอนก่อนเหรอ
แมน
ฝั่งนู้นอีก2 คนนะคะกำลังเก็บอ้อย
โจหันหน้ามาหากล้องหน่อย
<laughs>
หน้ามาหากล้องหน่อย กล้อง เขา
เดี๋ยวกล้องไปหาใกล้ๆ
มารีวิว ไร่อ้อย อ๋อ
<laughs> เดี๋ยวเดินไปหาใกล้ๆเดินไปหาใกล้ๆ <laughs> ขอถ่ายหน่อยนึง
ขาก็ไม่แก่หรอ
ฮะ
แต่สวทั้งนั้นนะคะมันจะสวทั้งนั้น60อัพทั้งนั้น
ใช่แล้วนี่แหละกำลังทำ <laughs> กำลังเฮ็ดกำลังสั่งเลยเนี่ย
ทั้งนั้น
เรากำลังอยู่ในวัย กำลังสร้าง
ใช่ไว้ทำงานเนี่ยเห็นไหม
วัยทำงาน <laughs>
อัพเลย
เคลียร์ใบออก เคลียร์ใบออกไว้ร่องกลาง
ใช่ เคลียร์ใบออกถ้าอันไหนลกๆเราก็แต่งให้มันตัดทิ้งลกจะได้เฉยไปได้
นี่แหละ คนสู้ชีวิตอย่างเรา
นี่แหละ
<laughs> นะคะ สู้กันไป
แล้ว
แต่ก็ยังดีนะ มันก็บ่ฮ้อนปานใดเด้อล่ะ
วันนี้มันยังไม่ร้อนเท่าไหร่แล้วดูตอนบ่ายหนูนะที่นี่
ตอนบ่ายนี่ร้อนทุกวันนี่ละ แต่ว่าอยู่ในป่าอ้อยบ่เท่าไหร่หรอกมั้ง
แล้ว
มันมีร่มอ้อยอยู่
แล้ว
เก็บถั่วเสร็จพอดี อยู่ใกล้ป่าถั่วเลยแวะมาถ่ายสักแป๊บนึง
อ๋อ
เอาปลามันตรงนั้นของใครนะเก็บขึ้นมันกันอยู่นะ
ที่วิวงานสว
<laughs> งานของผู้สูงวัย เด็กๆเขาไม่ทำกันแล้ว ลงอีกแล้วนะคะ รถหนึ่ง มาเยี่ยมชม ดูค่ะ ติดแล้วมั้งค่ะ ไม่ลงแล้ว ไม่ลงแล้ว จ๊ะเลย <laughs> จ๊ะเลยกองนี้ ลมแรงด้วยนะคะ จะซ่าละกองเนี่ย พอแล้ว
ไงก็เหยียบไปสู้อยู่เนาะ
<laughs> โอ้ย แต่ละมือ ฟังแต่เสียง
ข้าว
<laughs>
ที่หลังบ้านเนาะที่หลังบ้าน
บ่ เข้าไปแล้วหรืออยู่หลังบ้านก็เข้าไปแล้วบ่
มาเล่นเขาก็ไม่ดอนแล้ว
หรือ
ไม่ดอนกับมาเล่นแล้ว
เออ นี่ค่ะ พอ เอามากองอย่างนี้นะคะ เวลาเขาจะ ขึ้นได้พอรถแล้วเขาก็จะตัดยอดใบออกนะคะเนาะ ตัดยอดใบทิ้งค่ะ เพื่อให้อ้อยไม่สกปรกมากเกินไป ก็เขี่ยๆโคนออกนิดหน่อยนะคะ ดูอีกรอบนึงค่ะ ก่อนจะกลับไปคัดถั่วนะคะ วันนี้มาชมรถตัดอ้อยกันนะคะ เป็นรถตัดข้าง ที่พอชาวไร่ของชาวสวนอย่างเราพอหาซื้อได้นะคะ ติดเครื่องมือ เป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายในการใช้แรงงานได้เยอะเลยนะคะ ไม่ต้องใช้แรงงานเยอะเท่าไหร่นะคะเนาะ เต็มรถแล้ว เขาก็เอาไปเทไว้เหมือนเดิมนะคะ ขอขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ที่เข้ามารับชมเข้ามาติดตามนะคะเนาะ ขอขอบคุณมากๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ